สวัสดีค่ะ นุ้ยนะคะ Digital Editor ค่ะ วันนี้นะคะ นุ้ยจะมาแชร์ Editors' Favorite ประจำเดือนมิถุนายนค่ะ สำหรับตัวแรกนะคะ เป็นชิ้นที่ล่าสุดนะคะ เอาไปทริปเดินทางด้วยแล้วแฮปปี้มากๆเลยนะคะ นี่คือ Kanebo นะคะ เป็นผงล้างหน้านั่นเองนะคะ ข้างในเนี่ยพอเปิดออกมาปุ๊บเขาก็จะเป็นผงแป้งเม็ดเล็กๆนะคะ แล้วเราก็เอาไปผสมกับน้ำนะ แล้วมันก็จะกลายเป็นโฟม หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นผงๆ แล้วก็ความเก๋ของมันก็คือเวลาที่เราเดินทางเนี่ย เราสามารถที่จะหยิบไปในจำนวนที่ เหมาะสมกับจำนวนวันที่เราเดินทางได้นะคะทำให้มันประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าของเรามากๆเลยค่ะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ เป็นสบู่อาบน้ำนะคะ ซึ่งสบู่อาบน้ำตัวนี้เป็นของแบรนด์ Dr. Bronner's นะคะ ความพิเศษของสบู่ตัวนี้คือเรื่องของกลิ่นนะคะ คือตัวนี้เป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์ไม่ใช่เปปเปอร์มินต์สังเคราะห์ค่ะ คือเป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์จริงๆ เวลาที่เราเปิดแล้วเราดมเราจะได้กลิ่นของ herbs นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เขาผสมพวก oil ต่างๆ ซึ่งเป็น organic oil นะ อีกข้อหนึ่งที่โดดเด่นของเขาเลยนะคะ ก็คือเขาเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของ sustainability นะคะ อย่างขวดที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือทำมาจาก recycle plastic 100% ด้วยค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ใช้อยู่นะคะ ชื่อว่า Akiso นะคะ เป็นแบรนด์ครีมกันแดดของคนไทยนะคะ ซึ่งคิดค้นโดยแพทย์ผิวหนังด้วยนะคะ ตัว Akiso เนี่ย ความโดดเด่นก็คือเขาสามารถที่จะปกป้องแสงแดดได้สูง SPF 50 แล้วก็มีPA บวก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 ด้วยนะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเอฟเฟกต์ของการแบบ tone up อะคือชอบแบบเหมือนทากันแดดแล้วเหมือนไม่ได้ทาอะไรบนผิวนะคะ ก็เขาจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้เลย แต่ว่าพอเกลี่ยไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ ก็ มันจะไม่ค่อยกวนเมคอัพของเราเท่าไหร่นะคะ อีกความเก๋ของเขาที่นุ้ยชอบตัวนี้ก็คือว่าบางทีเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ากะปริมาณกันแดดที่จะใช้เนี่ยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวช้อนตวงแบบนี้นะคะ ก็คือในการใช้1ครั้งเนี่ยก็บีบออกมาทั้งหมดประมาณ2ช้อนตวงนะคะ ก็จะได้ปริมาณกันแดดที่เหมาะสมที่ต้องใช้ในแต่ละวันค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำมากๆเลยสำหรับคนที่ปากแห้งนะคะ เป็นตัวลิปมันที่ยืนหนึ่งที่สุดในโลก มันเป็นลิปมันของแบรนด์ Educes นะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งลิปมันตัวนี้บอกเลยว่าไม่ว่าใครจะปากแห้งเลเวลไหนนะคะ เอาอยู่แน่นอน เนื้อเขาจะเหนียวแล้วก็จะข้นมาก แต่ว่ารับรองว่าตื่นมาเนี่ยปากชุ่มชื้นแน่นอน ความยากของตัวนี้ก็คือว่าไม่มีขายในไทยนะคะ ต้อง pre-order เท่านั้นทาลิปมันไปแล้วนะคะ ก็มาทาลิปสติกกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้มี 2 ตัวที่ใช้อยู่ทุกวันนะคะ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็น NARS Air Matte นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าสี Thrust นะคะ จะเป็นลิป matte ที่เป็นสี ออกอมส้มนะคะ แล้วก็ เนื้อความ matte ของเขาอ่ะจะเป็น matte แบบไม่แห้งนะคะ มันจะเป็น matte ที่เนื้อแบบเบาๆ มากๆ สมชื่อ Air Matte ของเขาเลยนะคะ ส่วนถ้าวันไหนนะคะที่เราอยากได้ finish แบบ satin finish หรือว่า glossy หน่อยนะคะ ก็จะชอบเป็นตัวนี้นะคะของ Sisley นะคะ ตัวนี้เป็นสีเบอร์ 11 ชื่อว่า Sheer Blossom นะคะ เขาจะสีใกล้เคียงกับตัว NARS มากๆ แต่ว่าเขาจะออกชมพูกว่า แล้วก็มีความเงา มากกว่านะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบ glossy ก็ไปตัว Sisley นะคะ แต่ว่าถ้าชอบ matte ก็ไป NARS ค่ะ เมคอัพอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ทุกวันจริงๆนะคะ ก็คือ palette ตัวนี้ค่ะของ Charlotte Tilbury นะคะ จะอยู่ในลายของ Hollywood Flawless Filter นะคะ ซึ่ง palette นี้เป็น palette ที่ชื่อสีว่า Star Aura นะคะ ตัวด้านในของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สี ใช้มาเป็นปีแล้วด้วยนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดนะคะ แล้วก็เหตุผลที่ชอบ palette เนี่ยนะคะ ก็เพราะว่ามันใช้ง่ายมากๆจริงๆ คุณจะไม่จำเป็นต้องมี skill อะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่จริงๆ แค่ใช้นิ้วมือเนี่ยแหละค่ะ ปาดสีเดียวหรือ 2 สีก็ได้นะคะ แล้วก็ปาดบนเปลือกตา เราก็จะได้ลุคแบบเบาๆ เป็นสี nude nude แชมเปญอมชมพูนิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปไหนก็จะพกไปแค่อันเนี้ยอันเดียวเลยนะคะ อยู่เลยค่ะ และนี่ก็คือ Editors Favorite ของนุ้ยประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ในเดือนหน้าค่ะจะมี Editors Favorite ของใครอีกนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Vogue Beauty Thailand ค่ะ